ไปลองดูกันหน่อย นี่มาจากที่ไหนนะพี่
โคราช
เอามาจากโคราช
ครับ
จริงๆโคราชลูกค้าผมก็เยอะนะ แต่ว่าคันนี้อย่างที่พี่เขาบอกอะมันเป็นเกียร์ธรรมดาปี 09 แล้วมันเป็นตัวแท้ด้วยโรงงานเลย
ครับลูกกับเมียกิน
แสนกว่าบาทคุณพี่
วิ่งไก่
ครับ แสนกว่าบาทถูกจะตาย 09 เกียร์ธรรมดาแท้ด้วย
เอาเนี่ย
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแกชอบเปล่า ถูกจะตายโหราคานี้ออกรถพันเดียว
ก็ ไปพาไปเลย
หายากเพราะว่าตัวนี้เกียร์ธรรมดาไม่ค่อยมีหรอกครับ ผลิตมาไม่เท่าไหร่
ไปพาไป
เดี๋ยวมาดูครับผม น้องรัง FC จากโคราชเลยนะ มาขอลองรถหน่อย
มาถึงขอลองเลย
คันนี้เป็น09เกียร์ธรรมดา บอกเลยว่าสปอร์ตซูมๆคันนี้หายากมากๆแท้โรงงานด้วย ดูสิฮะสวยๆเลยล้อ RE 30ด้วย ออกรถพันเดียวไม่เจ้าโวยโหยสุดยอด
แค่ลองเดียวนี่ก็
คุ้มแล้วใช่ คันนี้ก็ลูกค้ามาจากราชบุรีแต่กำลังใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะจบกี่คัน มา PP Auto Car หลังๆต้อง
ได้รถดีสภาพดีไม่มีจมน้ำชนหนักแต่อย่างใด
สุดยอดผมครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่ มาซื้อรถที่นี่ดีไหมได้อยู่นะแต่ครับเจ้าของรถบริการดีนะไฟแนนซ์รวดเร็วทันใจนี่มาจากโคราชเลยนะเดี๋ยวเรารอผลอนุมัติกันพี่ เดี๋ยวส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยเคสนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับพี่เดินทางปลอดภัยครับผม โอ้โหเคสนี้นะครับผมลูกค้ามาจากโคราชเลยนะจ๊ะ มาจอง Mazda 3นะครับเกียร์ธรรมดาปี 09 ของเรานะครับ โดยที่ไฟแนนซ์น้องกิฟเก๋ของเรานะครับวันอาทิตย์นะเนี่ยยังทำงานเลยอ่ะขอบคุณมากๆน้องกิฟ TTB สุดสวย นะครับโอ้แล้วนี่ลูกค้าก็เข้าหลายเจ้าเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะไม่ยากเลยนะครับวันนี้ตลาดเปิดจริงๆนะยุ่งมากๆเลยครับแต่เช้าเลย นะครับผมลูกค้าเลย FC ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะซื้อเงินสดไฟแนนซ์ก็ติดต่อมาทางเพจร้านหรือว่าทางช่อง PP Auto Car Channel เราได้เลยนะจ๊ะขอบคุณมากๆนะครับ มา PP Auto Car แล้วสวยถูกใจ